วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการกิน กับ patchara ขี้เล่น EP 5 5 เรามีปลาตั้งโก๋ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับช่อง patchara ขี้เล่น วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการกินแล้วก็กิน กับ patchara ขี้เล่น EP 5 5 5 5 5 อะไรวะเนี่ย มาเข้าเรื่องกันต่อ วันนี้เรามีอะไรเอ่ย เรามีปลาตั้งโก๋ อันนี้คือกินไปแล้วนิดหน่อยนะเนี่ย ทนไม่ไหวเพราะว่าหิวมาก มาต่อ อันนี้เป็นซอสองุ่น โต๊ะจะมันไหมเนี่ย ไม่เหลือ เดี๋ยวค่อยเช็ดเอาละกัน เอาวางไว้ตรงนี้ให้มันดูมีอะไร น่ากินมาก ขออนุญาตใช้ส้อมนะ ชิ้นแรก นิ่มหมดแล้ว เพราะรอไว้นานเกิน อร่อย กินกับไม่โคตรอร่อย คือเราไม่ได้ซื้อแม่เราเป็นคนซื้อเอง คือช่วงนี้คลิปขาดแคลนอยากหาคลิป อะไรทำเอ้ยไม่ใช่ อยากหาคลิปอะไรถ่าย อร่อยมาก วันนี้ขอกินอย่างเดียวแล้วกัน เรื่องเล่าเหรอ ขอกินก่อนแป๊บ มันหิวเกิน คือตอนนี้ไมค์ขาดแคลนมาก ใช้โทรศัพท์เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะบอกอะไรไว้ให้ โคตรร้อน แอร์ก็เปิดไม่ได้ แอร์มันขึ้นแบบ แต่มันพังบ่อยมาก มันขึ้น C1 23 ซึ่งไปหาข้อมูลมาแล้ว เขาบอกว่า มันเตือนให้ล้าง ซึ่งเราก็ล้างไปแล้ว แต่ช่างเขาบอกให้เปลี่ยน ไอตัวอะไรมันสักอย่างอะ เปลี่ยนแล้วใช้ได้ไม่ถึงเดือนก็เป็นเหมือนเดิม มันเหนื่อยแล้ว ค่าซ่อมก็500ประมาณนั้นอ่ะ ใช้ไม่ทนเลยแอร์อะ ถ้าถามเรานะ เราชอบใช้ซัมซุงอันนู้นก็ซัมซุงที่ถ่ายเนี่ย ที่ถ่ายอยู่เนี่ยซัมซุง A53 อันนี้ก็ S8 Plus ตู้เย็นก็ซัมซุง เฮ้ย ลืม มันมีเสียงลมไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ อนาคตนี้มีแผนว่า เราจะทำเพลงเอง คืออยากลองทำเพลงเอง แต่ทำไม่เป็นเนี่ยตอนนี้ จะศึกษาดูเยอะๆ ดูวนไปวนมาให้ จำได้ แล้วจะทำ ในแอป BandLab แล้วก็ FL Studio อะไรเนี่ย จะลองดู รอติดตามนะทุกคน เดี๋ยวจะลงตรงช่องนี้แหละ ไม่ช่องนี้ก็ช่อง cover อะ ต้องรอดู อยากทำเพลงเองมาก ซึ่งเราก็อยากเป็นศิลปินน่ะเนาะ แต่เราคงไม่ได้เป็น เราทำเองเองง่ายกว่า ทุกคนขอกินก่อนนะ หิวมาก ขอกินก่อนแป๊บนึง คือแบบแสงจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งอีก ช่องเราอะถ้าคนจะเข้ามาดูอะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับโทรศัพท์ ทำไม ฉันไม่มีเงินทุนเยอะขนาดนั้นนะ ทำไมถึงผลักดันแต่คลิปโทรศัพท์ ฉันไม่เข้าใจ มันไม่ง่ายเลยนะ คุณพี่โทรศัพท์เครื่องนึงมันก็ 4-5 พันละไหม แต่อันที่ลงนั่นคือโทรศัพท์ของตัวเองทั้งหมด อร่อยมาก คือจะคุยอะไรต่อดี คือตอนนี้จบม.6 แล้ว ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วกับคลิปนี้ ห่างกันเกือบ2 เดือน เอ้ยไม่ถึง เดือนหนึ่ง 1 เดือน 1 เดือนเอง ณ วันที่ถ่ายนี่คือคลิปนั้นยังไม่ลงเลยนะ คลิปล่าสุดเนี่ย ซึ่งถามว่าทำไมเหรอ กูขี้เกียจอะ คือขี้เกียจ ขี้เกียจแล้วขี้เกียจอีกทำไมก็ไม่รู้ จะแก้ยังไงดีก็ไม่รู้ ตอนเนี้ย เราอยากเป็นคนขยัน เราฝันไว้อนาคตว่าความคิดเราตอนนี้นะ เราอยากมีเพลงของตัวเอง อยากมีค่าย หลายคนฟังอาจจะแบบ มันเวอร์ไปไหม คือคิดอย่างนี้จริงๆนะ อยากมีค่าย คิดมาประมาณ 3 ปีแล้วว่าอยากมีเป็นของตัวเอง อยากแบบทำให้มันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้น จะแบบ ผลักดันศิลปินเด็กๆในค่ายเราแบบ ไปไกลสู่ระดับโลกให้ได้อะไรแบบเนี้ย คือมันคิดเว้ย มันคิดแบบนั้น คือเราแบบอยาก ความคิดเรานะ แบบ เราอยากทำ ดนตรีเอง ทำเพลงให้เด็กๆเอง แต่คุณพี่คิดดูนะ เปิดค่ายแล้วมีเด็กอยู่ 30 คนอะ คุณพี่แต่งให้ไหวเหรอ เดือนละ 30 อะ ไม่ถึงสิ ปีละ 60 เพลงอะ ตีคร่าวๆ คุณพี่ไหวเหรอ มันก็น่าคิดนะ คือนี่แหละความฝันคืออยากมีค่ายเป็นของตัวเอง คิดไว้นานแล้ว แล้วก็แบรนด์สินค้า แบรนด์ธุรกิจของตัวเอง อยากทำมาก แต่ไม่รู้เริ่มยังไง แล้วอีกอย่างทุนก็ไม่มี ทุนเรามี 200 อะ เอาทำอะไรไงได้อะ นั่นแหละคือความฝันของเรา ความฝันที่เราอยากจะทำ ความฝันที่อยากจะทำ อยากจะทำมัน ส่วนความฝันตอนเด็กก็เหรอ อยากเป็นนักร้อง แน่นอน อยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว ปัจจุบันก็ยังอยากเป็นเหมือนเดิม คือคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าเราอยากเป็นนักร้อง คือตอนแรกมันไม่เท่าไหร่หรอก เพื่อนมันแบบชมชมชมแล้วเราก็แบบ อ๋อ นักร้อง อ๋อ หรือเราอยากเป็นนักร้อง เราก็เลยอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ ทุกคนมีความฝันไม่เหมือนกัน เอาจริงๆ แต่ก่อนคิดว่านักร้องไม่ใช่อาชีพ เวลาเขา ส่งโจทย์อะไรมา โตขึ้นอยากเป็นอะไร เราบอก เราเขียนในนั้น ไม่รู้ กวนมาก สำหรับคลิปนี้พอหรือยัง หรือว่าต่อดี เพราะว่ากินหมดแล้ว อร่อยมากเลย อร่อยสุดๆ คือช่วงนี้ผมยาวมาก ยังไม่ได้ตัดผมเลย เพราะว่าเงินไม่ค่อยจะมี เรามาลุ้นกันนะว่า patchara ขี้เล่นเรา จะก้าว พัฒนา ไปยังไงบ้าง เราติดตามนะครับ ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้ ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไป เราจะแบ่งเรื่องไว้ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง เพราะเนี่ย ถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็ต่อเลยเนี่ย เอาเหอะเนาะ จะได้ไม่เป็นภาระกับตัวเองที่ตัดต่อ แล้วตัดเองนะครับ ตัดเอง ถ่ายเอง นั่นแหละประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่ที่ช่อง patchara ขี้เล่น ผู้ติดตาม 122 ซับ ทุกคนช่วยติดตามเถอะ เหนื่อย กว่าจะได้แต่ละคลิปมันเหนื่อย ไป
สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่อง patchara ขี้เล่น สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปใหม่